สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ย สวัสดีหลายรอบนะคะ สวัสดีค่ะ ปีแรก ไม่ใช่ปีแรก ปีนี้ครั้งแรกนะคะ มาเก็บเห็ดยูคาค่ะทุกคน เก็บเห็ดยูคาค่ะ แดดออกแล้ว มาตั้งแต่หกโมง เอ้ยไม่ใช่ มาตั้งแต่ตีห้า ตีห้าครึ่งประมาณนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าแล้วค่ะ แดดกำลังออกนะคะ นี่ปะ
มันมันมันยังแฉะอยู่เลย ต้องขุดแบบกันเถอะ
ต้องทาให้มันอัน เอาเอาก่อนมันบ่
เออ มันมันน้ำหากระบอกมั้ง
รู้จักไหมคะทุกคนน้ำหาข้อบกค่ะ น้ำมันเพิ่งลดนะคะ น้ำมันเพิ่งลดทีนี้ดินมันก็ยังแฉะอยู่ คือยังไม่เกิดภาวะของการอบอ้าวนะ <laughs> เห็ดก็ยังไม่ขึ้น <coughs>
ห้ามมาทางพี่เด้อ
นู่นค่ะ ทางเดิน
อ้อมอ้อมอยากไปหารถ
ทางเดินเราจะเดินเก็บไปให้เต็มตะกร้านะคะ เพื่อเราจะอ้อมอ้อมไปหารถ อ่า รถเปิดประทุนของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เราขี่มาแบบโก้หรูมากเลยค่ะ รถเปิดประทุน
เอาเงามึงยังไม่เต็มง่าย
<laughs> สิเต็มง่ายอยู่ดอก ค่าอยากแต่น้ำกล่องอยู่ บ่มีตากล้องเว้ย <sighs> รับสมัครตากล้องค่ะทุกคน นี่ค่ะ you know ว้าว อันนี้เขาเรียกเหงามันนะคะ ก็คือเหงาคือโคตรตระกูลของมันนะคะ นี่ค่ะเห็นไหม อู้ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามันดอกตูมกว่านี้นะคะ ทุกคน เขาเคอะมันออกค่ะ เคอะมันออกก็คือ อันนี้คือเอิ้นว่าอย่างว่าไม้คล้ายคล้ายเคลียร์มันออกนะคะ ก็จะเห็นเป็น หมู่บ้านนะคะ เป็นหมู่บ้านเห็ดค่ะ ทุกคน มันจะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ นี่ค่ะ แต่จริงๆแล้วนะ ถ้ามันดอกตูมกว่านี้ค่ะ มันจะ น่าอร่อยกว่านี้ แต่ตอนนี้ ดอกมันเริ่มบานแล้ว ถ้ามาต้องตกสองสามวันที่แล้วนะคะ มันก็จะโอเคกว่านี้ นะทุกคน เห็นไหมคะทุกคนมีเห็ดค่ะ มันจะ เป็นอย่างนี้ ถ้ามันแถวอีสานบ้านเฮาเนาะ คนอีสานนำเฮาบ้านเฮาก็สิฮู้ว่าเห็ดอันนี้มันคือเห็ดอีหยัง แล้วไปเฮ็ดกินจั่งใดนะคะ ทุกคน ทุกคนก็จะรู้ว่ามันไปทำกินอย่างไรนะคะ อึบ อึบ ว้าว วันนี้นะคะออกจากบ้านมาก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เยอะนะคะ คิดว่าจะเอาเข้ามาแกงกินหม้อแกงน้อยๆนะคะ ก็บอกอยู่ว่าขอให้ได้ตะกร้าใหญ่ๆหม้อแกงใหญ่ๆพะหน้าเพิ่นว่า ออกมาก็ ออกมาก็สวยหน่อยนะคะ เพราะว่าประมาณตีห้าครึ่งตีห้าเกือบสี่สิบ ก็เก็บมาประมาณชั่วโมงกว่าแล้วค่ะ เออดงดอกเห็ดเห็ดยูคานะคะทุกคน เห็ดยูคาริสัท เห็ดยูคาทำไมชื่อเห็ดยูคาเหรอคะ เพราะว่ามันเกิดอยู่ที่ป่ายูคานะคะ อยู่ตามโคนเหง้าอยู่ตามบริเวณเนี้ยค่ะ บริเวณยูคาลิปตัสเนี่ยค่ะ มันจะเป็นช่วงฤดูนะคะ ฤดูที่มันจะออกมาก็คือหลังฝนตกแล้วมันมีอากาศอบอ้าว ร้อนอบอ้าวนะคะ เราต้องมาส่องเบิงนะคะ หรือว่ามาค่อยๆดูว่ามาจอบดูนะคะ มาคอยดูว่ามันออกไหม ฝนตกหนักๆ เสร็จแล้วแดดออกจัดๆมันก็จะเกิดอบอ้าวนะคะ เชื้อมันก็จะเพาะขึ้นมาเป็นดอกเห็ด เอ้ยยุงกัดค่ะทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยุงลายนะคะ ยุงจะเยอะนะคะ อุปกรณ์ที่จะเตรียมมาเพื่อ safety ตัวเองกับยุงนะคะ ก็คือต้องทายากันยุงมาด้วย แล้วก็ใส่โม่งนะคะ ใส่ปิดหน้าคลุมหน้านะคะ แล้วก็ใส่หมวก แล้วก็มีตะกร้า มีมีด มีพร้านะคะ แต่ถ้าอย่างคำนางนี่ก็ไม่ผ่านนะคะ แต่งตัวไม่ผ่านค่ะ แต่งตัวไม่ผ่านนะคะทุกคน ต้องมิดชิดกว่านี้นะคะ เพราะว่า ยุงจะได้ไม่กัดเนาะ แต่วันนี้คำนางมาแบบ ฟาสแปดนะคะ ก็คือไม่ได้เตรียมตัวอะไรเยอะแยะ ก็เลยเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แต่งตัวแบบ <laughs> ยังกับจะไปเที่ยวเนี่ย โอ้ ไปทางได้ โอ้ สิเราไปหารถแล้ว โอ้โอ้สะดุด คือทุกคนมัน จ้ะ ทุกคน คือว่าป่ามัน ป่ายูคาตรงนี้มันกว้างนะ แต่ว่ามันก็จะมีบางต้น บางอ่าต้นยูคาที่ มันเกิดตรงบางบางบางต้นมันก็ไม่เกิดบาง บางหม่องนะ แล้วแต่หม่องมันนะคะทุกคนมันก็บ่ได้ว่ามันสิเกิด ทุกต้นเด้อซอกเอา รู้จักซอกไหมคะ หาเอานะคะ มันจะอยู่ตาม แนวของยูคา พวกนี้ เห็นปะ อันที่หอบหอบไม่ใช่อะไรนะทุกคน เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วไม่ใช่อะไรนะ ทุกคนคะ <coughs> ทุกคนคะลักษณะของเห็ดเนาะ ลักษณะของเห็ดยูคานะ มันจะเป็นสี สีลักษณะของเห็ดยูคามันจะเป็นสีอย่างนี้นะคะ แล้วถ้าเปรียบเทียบกับใบไม้นะคะ ใบไม้ นี่ค่ะ ใบไม้ก็จะเป็นสีนี้ ลักษณะสีมันจะคล้ายๆคลึงกันเนาะ ถ้าเราไม่สังเกตจริงๆก็จะบ่เห็นเด้อพี่น้อง นี่ ให้ดูโฟกัสหน่อย เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม มันไม่ใช่ว่า นั่นนะทุกคน นี่ เห็นไหมคะ มันกลมกลืนกับธรรมชาติมาก สีมันเข้ม ฉะนั้นสีมันเข้มเห็นไหม โฟกัสเห็ด เนี่ย เราจะไม่สังเกตหรือว่าอะไรจริงๆเราก็จะเตะมันไป ดอกนี้สวยงามมาก ว้าว ยุงกัดด้วยค่ะทุกคน มันก็จะอยู่แบบ เราก็ต้องค่อยๆดูหาดูบริเวณกันรอบๆนะคะ ถ้าเราเห็นดอกหนึ่งสองดอกบริเวณรอบๆกันเดียวกันก็จะมีเห็ดเช่นกัน ฉะนั้นเราต้องค่อยๆดู บางทีเราไม่ค่อยดูเราก็จะเหยียบมันไปนะคะ มันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติมาก ที่เราจะไม่เห็นมัน เพราะว่าสีมันคล้ายใบไม้มาก เมื่อกี้นี่เห็นอยู่ตรงนี้ไปไหนละตาลายไปไหนอืมไปไหนแล้วอ่ะโอ้ยนี่เหยียบไปเลยเห็นไหมเป็นแบนตะดับแต่ไปเลยแบนตะดับแต่โอ้ยยุงยุงยุงไอ้เมื่อกี้นี่เห็นอยู่แถวแถวนี้น่ะมันไปไหนแล้วเอ่ยเออโอ้ยอยู่ไหนเอ่ยอบโซเมื่อกี้ที่เห็นอยู่เห็นไหมพอเราว่าเราเห็นอยู่พอเรามาดูจริงเรากลับไม่เห็นมันพรางตาเรามากเลยทุกคนมันพรางตามากมายพอสีมันคล้ายใบไม้นะคะสีออกน้ำตาลเข้มน้ำตาลแบบนั่นนะคะสีน้ำตาลเข้มแต่บางดอกก็จะสีน้ำตาลอ่อนจืดๆแล้วแต่สภาพดินที่มันโอ๊ยแล้วแต่สภาพดินที่เขาอยู่นะคะทุกคนไม่เสมอไปนะว่าสีมันจะเหมือนกันหมดทั้งหมดทั้งมวลอันนี้เห็ดอย่างน้อยเนาะนี่ยังกระบลูค่ะแต่เบื่อบ่คือสีแมน หาต่อไปนะคะ หาต่อไปค่ะทุกคน เจอแล้วค่ะทุกคน โอ้มันอยู่ในหลืบเลย เห็นบ่ มุดเข้าไปใกล้ๆ เห็นบ่นี่ นี่ นี่ นี่นะคะ นี่ นี่แล้วแบบมันแบบ เยอะนะคะทุกคน กล้องเข้าไม่ถึงนะคะ ไม่มีพนักงานถือกล้องนะคะ เดี๋ยวคำนางขอไปเอาเห็ดก่อน คู่เดียวกันนี่แหละเบิ่งช่องนี่ ไว้บ่ว่าเลย
ตาลงเห็นแล้ว
ก็อยู่
เราออกไปหารถกับที่พอติ่มแล้ว
เต็ม
อืม
บ่เต็มกับเมื่อไรได้ล่ะ
ไม่ครบ
มันหกค่ะมันหก ยูโนหก หกกับ
แต่มันมีมันก็เป็น
เป็นหมู
หมูอยู่แต่ว่ามันหก
มันรกค่ะทุกคน มันหกค่ะ
เลาะไปเลาะไป
ถ้ามันหกหลายๆก็ไม่อยากเข้าไปปันได
มันแดดแล้วมันก็เลื่อมตา
แล้วมันก็ร้อนค่ะ มันแดดแล้วมันก็เลื่อมตาแล้วมันก็ร้อน
มันแดดแล้วมันก็ไม่เห็นเห็ดนะคะมันเลื่อมตาอีนางมันก็ไม่เอา
เอา
มันไม่เห็นเห็ดนะคะ
บ่ บ่เอ๊ะหรือว่าข้าจะส่องหาแต่บ่องอื่น เดินผ่านเห็ดค่ะ
มันไม่เห็นเห็ดนะคะมันเลื่อมตาแล้วค่ะ
เดินผ่านเห็ดนะก็เลยจัดไปค่ะ ได้สัก เยอะอยู่ บ่เห็นมันเหลื่อมตาแบบแดดมันส่องละพี่น้อง ไปย่างบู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 เลยล่ะบัดนี้
ตาแล้ว
โอ้ยหอน
ไปมันมีอยู่ดอก
มันมีอยู่ถ้าเราซอกซอกนะคะ หรือว่าหาดีๆมันก็จะเจออยู่ แต่ตอนนี้มันเป็น มันเป็นภาวะกระหายน้ำแล้วก็เป็นภาวะที่ ร้อนนะคะทุกคน
ก็หน้ามาจากคน
คือแบบมาแบบว่าฟ้าวหลายค่ะ
มาแบบ
มาแบบฟ้าวไหลค่ะถึกหายด้วย <laughs> มาแบบฟ้าวไหลถึกหายด้วย เขาก็เลยบ่ได้เอาอย่างมากินเลยจ้า ให้ว่าเป็นอย่างให้แล้วเราจนจนก็คือว่าการเร่งอะค่ะ เร่ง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  เขาก็เลยบ่ได้เอาน้ำมากินนะคะทุกคน ก็เลยเกิดภาวะกระหายน้ำแล้วก็ ร้อนแดดออกแล้ว นะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาให้มันเต็มตะกร้าก่อนแล้วก็จะกลับบ้านนะคะ
ตั้งหลักใหม่ตัว
เดี๋ยวไปตั้งหลักใหม่ <laughs> ไปค่ะไปค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาถึงม่องข้ามคลองแล้วนะคะ ข้ามคลองเราจะข้ามคลอง
ข้ามไปถนนใหญ่แล้ว
เราจะข้ามคลองไปถนนใหญ่ ซึ่ง มันก็จะหาทางข้ามนะคะ เพราะว่าคลองมันลึกค่ะ เดี๋ยวมันคลาดล้ม คลาดล้มหัวแตกนะ <laughs> เดี๋ยวบอกมีผู้ใดว่าดีเด้ คลาดล้มหัวแตกย้อนมาเก็บเห็ดเนี่ยค่ะ
เขาก็ว่าตายแล้วก็มาตาย
เขาสมน้ำพื้นเอานะคะ นี่ค่ะทางออกเจอแวว
ก็ก็
คราวนี้เราก็จะหาตามสันคูไปนะคะ สันคูก็คือ
แล้วก็กลับ
คูยูคานะคะ ถ้าเต็มตะกร้านะคะ ก็กลับแต่ถามหน่อยค่ะว่า อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกไม่เต็มตะกร้าเหรอ <laughs> สิเอาเต็มปานใดก็บ่รู้นะคะ ทุกคน เอ้ยไปหากัน เลาะตามคูตามคลองไปนะคะ
ก็คือจังมึงก็ น้ำสุพรรณ
เลาะขนุนเหรอ ว่ามันเลาะทางเทิงมันบ่
เดี๋ยวนี้ใส่ไม่กับไป
ตี เอาคุณ
ว่ามันบอกเงืองของที่หรอก
มันไม่เฮืองก็คือว่ามันไม่อยู่เป็นหมู่นะคะ
เพราะว่าข้างในมันพกข้างนอกมันถือว่าพกขนา ข้างในก็ต้องออกไปข้างนอกนำ ก็ตั้งไว้แล้วกูก็ยางเอา น้ำตุกกระเทยอยู่ ทางหน้า
เขาบอกว่าขอแกงใหญ่นึงสิได้ใหญ่นึงอีกเป็น มันเป็นหมูค่ะมันอยู่เป็นหมูค่ะพี่น้องมันอยู่เป็นหมู เป็นหมูก็คือว่าอยู่กันหลายๆถ้าเห็นดอกนึงเขาก็เคลียร์ไปหาหลายๆดอกมันก็สิพอ จ้ะ โอ๊ยแล่นมากันยังไง อู้ เดี๋ยวให้ดูนะคะทุกคน นี่ค่ะ มันอยู่เป็นหมู่แบบนี้เห็นไหมเห็นไหมอยู่เป็นหมู่แบบนี้นี่นี่นี่ อึ๊บนี่นี่นี่เขาเรียกเป็นหมู่อยู่กันเยอะๆอันนี้ถือว่าครอบครัวไม่ใหญ่มากครอบครัวขนาดย่อม นี่นี่นี่ทุกคน นี่ นี่ ว้าวนี่กำลังน่ากินเลยด้วยนี่ อู้ อู้โอ้ยอย่าอย่าอย่าค่ะอย่าค่ะอย่าค่ะอึ๊บนี่ มาทุกนี่นี่นี่ทุกคนงามมาก
สวยงาม เลิศเลอ perfect ว้าว มันไม่ไหลแล้ววะ ยาก ยาก ยากยากยาก วันนี้เราจะยังไม่ไม่เคลียร์นะ เราเอาเท่าที่เรามองเห็นก่อนแล้วเราจะเคลียร์ทีหลังเด้อ นี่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  เห็นมานี่ทุกคน นี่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  เว้ย โอ้ นี่นี่นี่ เห็นไหมเห็นไหม มัน เว้ย นี่ อึบ นี่ อ่า อ่า โอ้ วันนี้สิเคลียร์แล้วได้อบัด อ้าที่นี่ก็มี สมัยเกือบเหยียบ อยู่ข้างล่างก็มีนะคะทุกคน ว้ายคอหัก ดอกหล่น ดอกมันหล่นคน ตรงนี้อยู่กันเป็นหมู่บ้านเลยนะคะ อยู่กันเป็นหมู่คณะเลยค่ะ อืมสวยงามมากค่ะ เก็บหมู่นี้ก็ได้แกงนึงเลยนะคะเนี่ย เก็บหมู่นี้ก็ได้แกงนึงดูคำนางเหยียบมันแต่ละแป๊บเลย ไม่เห็นบางทีอ่าตัวดอกมันนะคะตัวดอกดอกเห็ดลักษณะมันสีคล้ายๆใบไม้เนาะ สังเกตไม่ดีก็จะไม่เห็นก็จะเหยียบมันนะคะ นี่ค่ะสวยงามบารังวังเวอร์ อันนี้กระต่ายเบื่อมัน เออแต่เบื่อ เฮ้ย โอ้ยเอ้าฝนไม่ตกวะเหรอ พี่พี่เอาข้อมึงมาพี่ ไปทุกคน Let's go ตามหน้าไปจ้า วัน เงือเตียกเงือเตียนตีสะสู่สะซ่ายไป
อยู่อัน เงาอัน
พูดแล้วเห็นบ่นี่
ดอกง่ายคือบ่เอา
อันนี้ของน้านะคะ อันน้าบอกดอกเยอะเงี้ย เอาแต่ดอกน้อยๆคุณใส่มือขวามือเจ้าคุณก็มีทั้งบบานนี่แหละกิน ทุกคน เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ โอ้ มาคิสเกตตา มาคิสเกตตา โอ้ย หลายกันยัง <coughs> ได้เวลาแล้วนะคะก็ ก็คงต้องกลับแล้วล่ะค่ะเพราะว่า มันหาไม่เจอแล้ว แบต แบตเตอรี่คนก็สีหมดแล้วนะคะก็คือประมาณว่า หิว เจ็ดโมงครึ่งแล้ว คอแห้งด้วยก็จะได้เห็ดประมาณตะกร้านี้นะคะ ทุกคน หนักก็ประมาณเกือบกิโลได้กิโลกว่าๆเกือบเกือบเกือบสองกิโลนะคะ รวมตะกร้านะคะ ทุกคนของน้าก็เต็มตะกร้าไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ฝากแค่นี้นะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้คำนางและคุณน้าต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวกลับงามๆก่อน บ๊ายบาย เอายายบายแม่